ตรงกลางก่อนก็ได้ ตรงกลางตรงนี้ก่อน
พวกเรา
ไปรวมกลุ่มกัน
ขอถ่ายรูปได้ไหม
เดี๋ยวว่าถ่ายให้ก็ได้ครับ พี่ล่ามานี่
ใครมาก็ไม่สนใจเท่าพี่ไก่
พี่ลองชิมนะลองชิมว่าอร่อยไหมใช่ค่ะ อร่อยไหมคะ
สุดยอดเลยครับ
เห็นไหมอร่อยไหม ใช่น้ำจิ้มทำเองค่ะ
สุดยอดมาก สุดยอดเลยครับ
พี่จะเอาอะไรพี่บอก จะไปถ่ายละคร เดี๋ยวบอก
เนอะ
ได้ ถ่ายคลิปก่อน
คณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านที่สองครับคุณพงษ์ สันโชติวิทยกุลครับ ให้เกียรติเป็นประธาน จุดธูปเทียนกันเพื่อบูชาพระอภิธรรม ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพ ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā mi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā
veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā.
Okā anokama.
คามะ วิเวเก ยันททุ ลามโย ทะป ยะ ตา นัง จินตะเก เส ปันเดโต เยสังสัมโพธิยัง เค โส สัมมาจิตตา
เชิญยกถวายพร้อมกันครับคุณผู้หญิงยกวางบนผ้านะครับ เสร็จแล้วขออนุญาตท่านลุกขึ้นยืนครับและถอยหลังก้าวหนึ่งครับ เพื่อให้พนักงานได้เห็นพระภูษาโยนะครับ และเชิญท่านรับผ้าบังสุกุลจากพนักงานทางด้านหลังครับผม ท่านรับผ้าเสร็จยกขึ้นจออธิษฐานนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อประเสริฐ จบไปทานเสร็จท่านวางผ้าครับบนพระภูษาโยวางตรงกันนั้นแล้วครับท่านครับ ท่านวางผ้าเสร็จเชิญกลับที่รับรองได้เลยครับผม ทางคณะเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงครับ
วาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนานาตังเปตานามัทายาเอวันเตทันติยาตโยอายัญจะโคทาภิ
ตรงกลางก่อนก็ได้ ตรงกลางตรงนี้ก่อน
ได้ครับ5 โมงเย็น
ถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายคลิปค่ะ
ได้ ถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ไหม เดี๋ยวครับ แล้วไม่มีกล้องในหนัง ยังไงใช่ รักเลยไหม คนหนึ่งครับ
ครอบครัวนี้เตรียมตัว
1 2 3
โอเคครับอีกกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ